เบิร์ด ธงไชยหัวใจสลายโพสต์ข้อความถึงอ้อยกาญจนาหลังทราบข่าวการจากไปอย่างกระทันหันค่ะกลายเป็นเรื่องช็อกของวงการบันเทิงอีกครั้งค่ะหลังจากการทราบข่าวการเสียชีวิตของอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์นักแสดงรุ่นใหญ่ในวัย หกสิบเอ็ด ปี ซึ่งได้เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีที่ผ่านมานี้ค่ะครอบครัวมีกำหนดรดน้ำศพที่วัดมงกุฎกษัตริยารามราชวรวิหารในวันพรุ่งนี้เวลา สิบห้านาฬิกาตรงจากนั้นทางด้านของลูกสาวอย่างเพลงพัตพรศรีบุญเรืองได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมทั้งข้อความเอาไว้ว่าคุณแม่จากไปแล้วด้วยโรคหัวใจเมื่อตอนเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีของวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะขออนุญาตแจ้งกำหนดการเท่าที่ทราบก่อนเพราะว่าฉุกละหุกมากสำหรับวันเผานั้นจะรีบแจ้งจริงๆนะคะเพราะพรุ่งนี้ต้องมีการคุยกับทางวัดก่อนมีบางวันทางวัดอาจจะติดภารกิจที่ไม่สามารถทำพิธีเผาได้ทั้งนี้ล่าสุดเองเบิร์ด ธงไชยแม็กอินไตได้มีการโพสต์ภาพพร้อมทั้งข้อความอาลัยถึงอ้อยกาญจนาที่เคยร่วมงานกันในภาพยนตร์เรื่องด้วยรักและผูกพันซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ถือว่าโด่งดังมากๆเลยล่ะค่ะโดยข้อความนั้นระบุเอาไว้ว่าด้วยรักและผูกพันด้วยความอาลัยยิ่งพี่อ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์รอดเกิดอย่างไรก็ตามก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยค่ะ